สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Soldier นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นทางททบ 5 ค่ะ สัปดาห์นี้อยู่กับฝ้ายอัศดาพรเขียวอ่อนค่ะ
และผมแซค ณัฐวินทองย้อยครับคุณผู้ชมครับท่ามกลางบ้านเมืองที่หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านพัฒนาในรอบด้านบ้านเมืองที่มีความสงบสุขจนทำให้เราเกือบลืมไปแล้วนะครับว่าในอดีตเคยมีการทำศึกสงครามอยู่และอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ทำให้เรานึกถึงวีรกรรมของทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อในการปกป้องประเทศชาติและบ้านเมืองให้มีความสงบสุขครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะฝ้ายและแซกจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวและชีวิตของเหล่าผู้กล้าที่ได้ชื่อว่าเป็นทหารผ่านศึกค่ะ พวกเขาเหล่านั้นเคยสร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง เคยผ่านสมรภูมิรบสนามไหนแล้วบ้าง และปัจจุบันชีวิตของทหารผ่านศึกเหล่านั้นมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปติดตามชีวิตของพวกเขากันค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
แซกไปไหน
ผมจะไปทางนี้
พี่ต้องไปทางนี้
อ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราแยกทางกันดีกว่าแล้วก็มาเจอกันที่นี่ครับพี่ฝ้าย
โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน
โอเคนะ ตามนัดนะโอเคครับ
โอเคค่ะ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ประเทศไทยได้ส่งกำลังทหารเข้าร่วมรบในสงครามมหาเอเชียบูรพาเมื่อสิ้นสุดสงครามลงทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรบถูกปลดประจำการโดยกระทันหันส่งผลให้ทหารและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนในการครองชีพด้วยตระหนักถึงคุณงามความดีของทหารที่เป็นกองกำลังในการปกป้องอธิปไตยของประเทศเผชิญหน้ากับอริราชศัตรูอย่างไม่หวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆทหารทุกนายต่างสละได้ทุกสิ่งไม่เว้นแม้แต่เลือดเนื้อและชีวิต รัฐบาลในขณะนั้นซึ่งมีพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้กระทรวงกลาโหมพิจารณาดำเนินการช่วยเหลือ กระทรวงกลาโหมจึงได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาหาทางช่วยเหลือทหารกองหนุนขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2486 ต่อมาเมื่อมีการขยายการสงเคราะห์เพิ่มมากขึ้นกระทรวงกลาโหมจึงได้เสนอเป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นหน่วยงานถาวรเพื่อทำหน้าที่ในการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกโดยตรงพระราชบัญญัติฉบับนี้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2491 จึงนับเป็นวันแรกที่มีกฎหมายรองรับการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและการเป็นทหารผ่านศึก ดังนั้นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปีจึงถือว่าเป็นวันสถาปนาองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและเป็นวันทหารผ่านศึกด้วย วันนี้เป็นวันที่คนไทยทุกคนจะได้มีโอกาสแสดงความระลึกถึงคุณงามความดีและความกล้าหาญของเหล่าวีรชนไทยที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของแผ่นดินไทยเอาไว้ให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขจนมาถึงทุกวันนี้
คุณผู้ชมคะสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่จนร่างกายนั้นได้รับบาดเจ็บหลายๆท่านนั้นหลังจากปฏิบัติราชการเรียบร้อยแล้วพวกเขาเหล่านั้นจะมีความเป็นอยู่อย่างไรและเขาจะได้รับการช่วยเหลืออย่างไรบ้างวันนี้เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันค่ะวันนี้ร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์คุณธีรยุทธสิริคำค่ะสวัสดีท่านผอ.ค่ะ
สวัสดีครับ
องค์การทหารผ่านศึกเองจะให้การดูแลช่วยเหลือเหล่าทหารผ่านศึกในด้านไหนบ้างคะ
ครับ ทหารผ่านศึกก็คือประชาชนคนหนึ่งที่พึงจะได้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐเช่นประชาชนทั่วไปนะครับโดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจะให้การสงเคราะห์แก่ทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการตลอดจนทหารที่กำลังกระทำหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรใน6ด้านนะครับ ซึ่ง6ด้านนี้จะประกอบไปด้วย1คือการสงเคราะห์ด้านการเกษตรนะครับเราจะจัดให้มีนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกขึ้นจำนวน9แห่งในส่วนภูมิภาครับเอาทหารผ่านศึกที่มีฐานะยากจนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง แล้วก็ ไม่หรือมีแต่ไม่เพียงพอนะครับบรรจุเข้าเป็นสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกจัดที่อยู่อาศัยและที่ทำกินให้รวมถึงให้ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรแบบผสมผสานยึดหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ด้านที่2นะครับก็เป็นการให้การสงเคราะห์ด้านการอาชีพโดยเรามีหน่วยฝึกอบรมนะครับในส่วนกลางให้การฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นในสาขาต่างๆเช่นช่างเสริมสวยช่างตัดผม ช่างซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็สอนให้ขับรถยนต์รวมทั้งเราจะจัดหน่วยเคลื่อนที่ออกไปให้บริการฝึกอาชีพกับทหารผ่านศึกและครอบครัวในส่วนภูมิภาคอีกด้วย เรื่องที่3ครับคือการให้การสงเคราะห์ด้านการสวัสดิการและการศึกษานะครับจัดให้มีเงินช่วยเหลือประเภทรายเดือนแก่ทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่1ที่พิการทุพพลภาพทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่2 3 และ 4ที่พิการและยากไร้ครอบครัวทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่1ที่ทหารผ่านศึกเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ด้านที่4ก็เป็นการให้การช่วยเหลือด้านสินเชื่อนะครับ เป็นการให้กู้ยืมเงินสินเชื่อประเภทต่างๆโดยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำเช่นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินสินเชื่อเพื่อสวัสดิการครับ ด้านที่5นะครับก็เป็นการสงเคราะห์ด้านการส่งเสริมสิทธิและเกียรติโดยดำเนินการขอสิทธิพิเศษจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนนะครับเพื่อขอลดหย่อนสิทธิค่าโดยสารจากรถประจำทางรถไฟหรือเครื่องบินขอสิทธิพิเศษลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปา นอกจากนี้องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ยังร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลทางศาสนาสำหรับทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยครับ ด้านที่6นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสงเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาลองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้จัดตั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกขึ้นที่ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครนะครับโดยให้การสงเคราะห์ในเรื่องของการตรวจรักษาพยาบาลการฟื้นฟูบำบัดและการบริการทางด้านการแพทย์แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวนะครับซึ่งรายละเอียดสำหรับการสงเคราะห์ด้านการรักษาพยาบาลนี้ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกก็จะมาให้รายละเอียดในลำดับต่อไปครับ
ค่ะ นี่คือความช่วยเหลือนะคะที่ทหารผ่านศึกจะได้รับจากองค์การทหารผ่านศึกทุกนายค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการฝ่ายสวัสดิการสงเคราะห์คุณธีรยุทธสิริคำนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ช่วงนี้ไปฟังท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกพูดถึงเรื่องการรักษาพยาบาลและอุปกรณ์ต่างๆที่ดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกกันค่ะ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับเป็นโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ รับรักษาประชาชนทั่วไปและทหารผ่านศึก และครอบครัวนะครับ โดยภารกิจหลักเราจะดูแลทหารผ่านศึก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเองนะครับจากทั้งในส่วนภูมิภาคที่ส่งตัวเข้ามารักษาต่อที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกและในส่วนกรุงเทพและปริมณฑลที่มารักษา ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกโดยตรงนะครับโดยโรงพยาบาลเรามีผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาสามารถดูแลผู้ป่วยได้ ทุกโรคนะครับรวมไปถึง ด้านที่เราเด่นก็คือการทำกายอุปกรณ์แขนขาเทียมสำหรับทหารผ่านศึกที่ไปรบและสูญเสีย อวัยวะ เพื่อชาติประเทศไทยของเรานะครับ ทั้งนี้เรายังมีรถโมบายกายอุปกรณ์ในการออกหน่วยไปทั่วประเทศเพื่อสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครได้สะดวก ซึ่งเราจะออกหน่วยไปสงเคราะห์ทหารผ่านศึกปีหนึ่ง 4-5 ครั้งนะฮะตลอดจนทั่วประเทศครับ ส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลเองที่ทหารผ่านศึกสามารถที่จะเดินทางมาได้ ทางโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเองก็เปิดรับให้การสงเคราะห์และบริการตลอดทั้งปีครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงวันทหารผ่านศึกทำให้ผมนึกถึงทหารวัยเก่ารุ่นคุณปู่คุณตาของผมนะครับว่าในช่วงนั้นการทำศึกสงครามเป็นอย่างไรตื่นเต้นไหมรู้สึกอย่างไรบ้างวันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมมาตามหาคุณตาท่านหนึ่งที่ผ่านสงครามเกาหลีมาแล้วเราจะให้คุณตาพาย้อนอดีตไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปตามหาคุณตาข้างในมาพร้อมกันเลยครับ อ้าวสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาหาคุณตาโดยเฉพาะทราบมาว่าคุณตาผ่านสงครามเกาหลีมาแล้ว
ใช่ครับ
อยากให้คุณตาแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งครับว่าคุณตาชื่ออะไร อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ
ครับ
ครับผม ร้อยเอกอุดมขาวกระจ่าง อายุ 89 ปี
โอ้โห อายุ 89 ปีแล้ว
ครับ
คุณตาครับเห็นว่าคุณตาผ่านสงครามเกาหลีมาด้วยตอนนั้นคุณตาไปเข้าร่วมการรบเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นคุณตาต้องไปเข้าร่วมครับตอนนั้น
ตอนนั้น ทางสหประชาชาติ
ครับผม
นะฮะเขา ขอรับสมัครว่าใครจะไปช่วยรบ ในประเทศเกาหลีบ้าง
ครับ
ก็ของเราก็ในภาคพื้นเอเชีย ประเทศไทย
ครับ
รับ ช่วยเหลือ รบในประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรก
เป็นประเทศแรกฟังแค่นี้เนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าสตอรี่ต่อไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันคุยกันยาวๆเลยครับคุณตาได้ครับไปกันเลยครับ
ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณตาได้บอกไว้นะครับว่าไทยเป็นประเทศแรกที่ถูกส่งไปเข้าร่วมปฏิบัติการรบในเกาหลีคุณตาครับตอนนั้นเราเดินทางไปอย่างไรบ้างครับ
เมื่อสหประชาชาติมีหนังสือมาว่าจะไปร่วมรบในประเทศเกาหลีไหม
ครับ
ของเราก็สมัครเป็นประเทศแรกที่จะไปช่วยรบในเกาหลี
ครับ
แล้วหลังจากนั้น ผลัดที่หนึ่ง ก็เดินทางไป แล้วผลัดที่สามซึ่งผม เป็น ทหารไปช่วยรบเกาหลีเป็นผลัดที่สาม
ครับตอนนั้นคุณตาอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ23
23เท่าผมกับตอนนี้เลยนะ
ครับใช่
อายุ23แล้วต้องจากบ้านจากพ่อแม่ไปทำการสงคราม
คือเราเนี่ยนะ
ครับ
ในเมื่อที่ก่อนได้ตัดสินใจเนี่ยนะรุ่นผลัดที่หนึ่ง
ครับ
เขา ตีรบขึ้นไปจนกระทั่งถึงเปียงยาง ผลัดที่สอง ก็ถอยร่นมา
ครับ
ตก แม่น้ำทะเลปูซานครับอยู่ช่วงนั้นแหละครับตอนนี้ผลัดที่หนึ่งเขากลับมาแล้ว
ปูซานครับ
เขาก็บอกว่าตอนนี้ประเทศเกาหลีกำลัง แย่มาจะถูกยึด
ครับ
แล้วก็ผลัดที่หนึ่งก็แล้วผลัดที่สองก็กำลังจะถอยร่นลงมาจะตกทะเลแล้ว
ครับ
แล้วเขาก็ประเทศไทยก็รับสมัคร ผลัดที่สาม
ครับ
ผมเห็นอย่างนั้นก็ เต็มใจที่จะสมัคร ไปเป็นในผลัดที่สามเพื่อไปทำการรบช่วยเกาหลีซึ่งไปรับหน้าที่จากผลัดที่สอง
ครับ พูดถึงการทำศึกสงครามครับคุณตา การสูญเสียอวัยวะ คุณตามีสูญเสียในเรื่องของขาหรือว่าการมองเห็นหรือว่าอวัยวะอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
เฉพาะผมนะฮะ
เกี่ยวกับพระที่ห้อยในคอไหมครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้น
ผมคิดว่านั่นเลย
เฉพาะส่วนตัวผมนะ
<laughs> ครับ
ตัวส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นคืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะเราเชื่อมั่นอะไรแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ของนั่นแหละของที่เราเชื่อมั่นนะจะป้องกันเรา
ครับ หากมองย้อนกลับไปครับคุณตาถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นจนถึงวันนี้
ครับ ครับ
ในฐานะที่คุณตาก็เป็น คนที่ปกป้องประเทศคนที่เป็นการสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศ
ครับ
คุณตารู้สึกภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจสิครับ เพราะว่าเราภูมิใจตั้งแต่วันที่เรารับสมัคร
ครับ
ไปช่วยเขาแล้วนะฮะ
คุณตาครับตลอด 70 ปีของการครบรอบของสงครามเกาหลีกับไทยที่ไทยเป็นพันธมิตรในการเข้าไปช่วยเหลือ คุณตาได้รับการช่วยเหลือจากองค์การทหารผ่านศึกอย่างไรบ้างไหมครับ
อ๋อ จากองค์การทหารผ่านศึกก็ปฏิบัติตาม ระเบียบ
ครับสิทธิที่ได้รับครับ
ขององค์ การทหารผ่านศึกแต่ว่าเฉพาะของประเทศเกาหลีเนี่ยนะสถานทูต
ครับ
เกาหลีในประเทศไทยเนี่ยเขาจะสอดส่องดูแลครอบครัว
เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมที่ได้รับชมเรื่องราวของคุณตาในสงครามเกาหลี การที่ไทยเป็นพันธมิตรที่ดีนะครับของเกาหลีตอนนี้ก็ 70 ปีของการครบรอบการทำศึกสงครามแล้ว นี่เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับแล้วก็เป็นความเสียสละของคุณตาแล้วก็เพื่อนๆทหารที่ไปเข้าร่วมปฏิบัติการรบถึง
ครับ
23 ผลัดด้วยกัน
ครับ
ทำให้เราคนรุ่นหลังรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติเทิดทูนสดุดีทหารที่เสียสละเลือดเนื้อเสียสละความสุขส่วนตัว
ครับ
เข้าไปร่วมปฏิบัติการรบเพื่อสันติภาพที่มาทำให้ไทยมีความสุขแล้วก็มีความสงบสุขรวมถึงมีสัมพันธไมตรีที่ดีระหว่างเกาหลีและก็ไทยครับ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะจะไม่มีสงครามครั้งประวัติศาสตร์แบบนั้นแล้ว แต่ก็ใช่ว่าในทุกๆวันนี้ สถานการณ์ปัจจุบันของเราจะเกิดความสงบสุขขึ้นในทุกพื้นที่ค่ะ เพราะอย่างบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่ปลายด้ามขวาน ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นอยู่ และในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเอง ก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ทหารของเราปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในทุกวันและในทุกพื้นที่ค่ะ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่อาจทราบได้เลยนะคะ ว่าทุกครั้งที่เดินทางออกไปปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามนั้น จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง จะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งวันนี้นะคะไฟจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งอดีตเจ้าหน้าที่ทหาร ที่เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเขาสูญเสียอวัยวะไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นจะเป็นอย่างไรและวันนี้เขารู้สึกอะไรบ้าง ผู้นี้ได้ชื่อว่าเป็นทหารผ่านศึกค่ะเขาอยู่กับเราแล้วนะคะพี่ต่วนร้อยตรีต่วนอมรินทร์กลูโซะค่ะพี่ต่วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ต่วนคะ ก่อนที่พี่จะลงปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามพี่ต่วนประจำการอยู่ที่ไหนคะ
ผมเป็นทหารอยู่ที่ ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีครับเป็นทหารเกณฑ์อยู่2 ปีครับ
ก็คืออยู่ภายในค่าย
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ภาคสนาม
ตอนนั้นยังครับเพราะว่าเพิ่ง มาเป็นทหารใหม่อะครับแล้วก็ฝึกทหารใหม่เสร็จก็ขึ้นกองร้อยอะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ พอขึ้นกองร้อยเสร็จก็จะมีรายชื่อคนที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามครับก็คือจังหวัดยะลาครับ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นผมไม่มีรายชื่อมันก็เลยอยู่
ไม่มีรายชื่อที่จะต้องออกไป
ใช่ก็เลยอยู่กองร้อยก่อน
แล้วทำไมพี่ถึงได้ออกไปล่ะคะ
ผมตอนที่ผมตัดสินใจ ลงไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามก็คือผมเห็นเพื่อนๆเขาออกไปหมดอะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากลงไปบ้างก็เลยไปขอจากกองร้อยอะครับว่าอยากลงไปบัตรหน้าที่ราชการสนาม ด้วย
ขอเองเลย
ขอเอง
เลือกเองเลย
เลือกเอง
ขออนุญาตให้พี่ตวน ย้อนถึงวันที่เกิดเหตุเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้น ได้เห็นสภาพตัวเองตอน ใจมันหายหมดเลยแล้วก็แบบ รู้สึกว่า แบบมันรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวครับ มันก็เลยรู้สึกแบบ รับไม่ได้จากนั้นผมก็พยายามดิ้นนะครับ แต่ตาซ้ายผมเนี่ย ตาซ้ายผมก็ตอนนี้เลือดมันออกเยอะมากแต่ครับตาขวานี่เห็นมัวๆครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเพื่อนแบบช่วยคนนั้นด้วยช่วยคนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือโกลาหลนะฮะตอนนั้น ผมก็ไม่สนใจคนได้แต่ดูขาตัวเองอะไรแบบโอ้มันรับไม่ได้ ก็เลย ตอนนั้นรู้สึกว่า เราต้องพิการแล้วณเวลานั้นนะเราต้องพิการแล้วก็ คืออนาคตจะอยู่ยังไงคือมันคิดมาหมดเลยครับแบบ อนาคตจะอยู่ยังไงใครจะดูแลอะไรประมาณนี้ครับ
นอกจากครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจหลักให้กับเราในการดูแลเรากองทัพบกเองก็ดูแลเรา
ใช่
ไม่ได้ทอดทิ้งเรา
กองทัพบกก็จะมี ตัวแทน มาเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยมา
ตัวแทนท่านผู้บัญชาการทหารบก
ใช่ใช่
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมแล้วก็รู้สึกว่ากองทัพเขายังดูแลเราไม่ทอดทิ้งเป็นห่วงเราเสมออันนี้ก็ต้องขอบคุณ กองทัพด้วยครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วมีใครเข้ามาช่วยดูแลเราอีกไหมคะ
ก็จะมี หลังจากที่ผมรักษาตัวเสร็จก็จะมีองค์การทหารผ่านศึกนะครับ
องค์การทหารผ่านศึก
ที่มาดูแลในเรื่องสวัสดิการแล้วก็ เหมือนกับ มาเยียวยา ทางด้าน ร่างกายและจิตใจอะครับ
หลายหน่วยงานเลย
ใช่ครับ
ความช่วยเหลือที่เราได้รับเรามีความพึงพอใจขนาดไหนคะ
ถามว่าความพึงพอใจขนาดไหนก็ภูมิใจอะครับที่ได้รับใช้ประเทศชาตินะครับเกิดมาทั้งทีเราก็ต้องตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่มูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คือองค์ประธานก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ก็ ภูมิใจและรู้สึกอบอุ่นใจที่มาอยู่ที่นี่ได้ฝึกอาชีพเหมือนกับ เราได้มีงานทำแล้วก็เหมือนกับ ฝึกสมาธิฝึกจิตใจให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไม่คือเหมือนกับมูลนิธิเขาช่วยดูเราอีกทีหนึ่งครับ
จากวันแรกที่ เราเลือกรับราชการทหาร
ครับ
จนถึงวันนี้ที่พี่ลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยรักษาความสงบสุขให้กับพื้นที่ พี่ภูมิใจขนาดไหนคะ
แต่ว่าภูมิใจขนาดไหนก็ภูมิใจอะครับภูมิใจมากอะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กอะครับ ว่าเกิดมาทั้งทีเราก็ต้อง เป็นทหารให้ได้ต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินให้ได้ ก็ตอนนั้นก็เห็นพี่ชายเป็นทหารอยู่แล้วผมก็เลย อยากเป็นทหารเหมือนพี่ชายบ้าง
ถ้าวันนี้พี่ต่วน อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนร่วมอาชีพที่เขาอาจจะท้ออาจจะบาดเจ็บหรือรักษาตัวอยู่อยากให้กำลังใจอะไรเพื่อนๆทหารผ่านศึกบ้างคะ
คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้เราไม่สามารถย้อนอดีตได้คือปัจจุบันคือความจริงปัจจุบันเนี้ย คือชีวิตเรา ฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่เรามีลมหายใจเราก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปอะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือกำลังใจจากผู้ชายคนนี้ค่ะพี่ต่วนบอกว่าสู้เราต้องสู้ต่อไปถ้าหากว่าเรายังมีลมหายใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ลมหายใจสุดท้ายของเราหมดไปจากชีวิตนี้นั่นคือการจบชีวิตแต่ถ้าเรายังมีอยู่เราก็ต้องสู้ค่ะสู้และเดินต่อไปวันนี้ต้องขอบคุณพี่ต่วนนะคะร้อยตรีต่วนอำรันรูโซะค่ะขอบคุณค่ะ
วันทหารผ่านศึกนั้น มีดอกป๊อปปี้สีแดงเป็นสัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึก สีแดงของดอกป๊อปปี้แทนเลือดของทหารที่ได้หลั่งชโลมแผ่นดินไว้ด้วยความกล้าหาญและเสียสละ การจัดทำดอกป๊อปปี้เพื่อจำหน่ายในวันทหารผ่านศึก เกิดจากดำริของท่านผู้หญิงจงกลกิติขจร ประธานสโมสรสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกหรือมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในปัจจุบัน ที่ต้องการจะหาทุนมาช่วยเหลือทหารและครอบครัวทหารผ่านศึกที่ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันประเทศ จึงได้เลือกเอาดอกป๊อปปี้สีแดงซึ่งมีประวัติเกี่ยวโยงถึงสมรภูมิฟลานเดอร์สมรภูมิเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ ระหว่างสัมพันธมิตรและเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยสงครามในสมรภูมิครั้งนั้นทหารพันธมิตรได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมากที่สุด และณที่นั้นได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าพิศวงขึ้น บริเวณหลุมฝังศพของทหารมีดอกป๊อปปี้ป่าขึ้นอยู่ทั่วบริเวณ ทำให้เกิดเป็นลานสีแดงฉานสวยงาม ตั้งแต่นั้น ดอกป๊อปปี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึก เตือนใจให้ระลึกถึงเลือดสีแดงของทหารที่ได้สละไว้เพื่อประเทศชาติ สำหรับประเทศไทยได้ส่งทหารเข้าร่วมรบในสงครามต่างๆมาแล้ว โดยมีอนุสาวรีย์เชิดชูเกียรติปรากฏเป็นอนุสรณ์อยู่ วีรกรรมของนักรบไทย ได้ปรากฏต่อสายตาชาวโลกเพื่อระลึกถึงเกียรติภูมิของนักรบผู้กล้า จึงได้กำหนดให้ดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทยเช่นกัน
น้องแซควันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้แซกได้ไปทำความรู้จักกับคุณตาท่านหนึ่งครับพี่ฝ้ายอายุประมาณ 90 ปี คุณตาผ่านสมรภูมิของสงครามเกาหลีนะครับ คุณตาก็บอกถึงการใช้ชีวิตท่ามกลางสมรภูมินะครับ ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรดำรงชีพอาหารการกิน รวมถึงเขาเรียกว่าพยานอันตรายรอบทิศรอบด้านในการที่จะไปทำศึกสงครามเพื่อประเทศชาติครับพี่ฝ้าย
ส่วนพี่ฝ้ายเองนะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับอดีตนายทหารท่านหนึ่งซึ่งเป็นทหารผ่านศึกค่ะ
ครับ
พี่ท่านนี้เคยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจนต้องทำให้พี่ท่านนี้นั้นสูญเสียขาทั้งสองข้างไปแต่ตลอดระยะเวลาการคุยเราคงได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็ความภาคภูมิใจและความรักชาติของพี่ต่วนท่านนี้ด้วย
คนรุ่นหลังที่ได้รับรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของทหารผ่านศึกทุกๆนายนะครับ ผมเชื่อได้ว่าต้องเกิดความภาคภูมิใจ สิ่งหนึ่งก็คือการเสียสละเลือดเนื้อความสุขของตนเอง ความสุขของครอบครัวจากพ่อจากแม่ไป ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของผืนแผ่นดินไทยจริงๆครับพี่ฝ้าย
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ฝ้ายและแซกนะคะยืนอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
ครับ
ซึ่งสถานที่แห่งนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ให้เราได้ระลึกถึงวีรกรรมของทหารหาญทหารกล้าหรือทหารผ่านศึกนั่นเองค่ะซึ่งวันทหารผ่านศึกตรงกับวันที่3กุมภาพันธ์ของทุกปีและในวันที่3กุมภาพันธ์นะคะช่วงเช้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการวางพวงมาลาเพื่อคารวะนายทหารผ่านศึกทุกนายที่มีชื่อจารึกอยู่บนอนุสาวรีย์แห่งนี้ค่ะเพื่อเป็นการเทิดทูนเกียรติให้กับนายทหารทุกนายที่เสียสละชีพเพื่อชาติและปกป้องอธิปไตยของชาติไทยไว้ค่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถูกสร้างขึ้นเพื่อจารึกรายนามของทหารหาญและวีรชนที่เสียชีวิตในสงครามข้อพิพาทแย่งดินแดนระหว่างไทยและฝรั่งเศส รวมทั้งทหารที่เสียชีวิตในสงครามมหาเอเชียบูรพาหรือสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามเกาหลี เพื่อเทิดทูนวีรชนผู้สละชีพเพื่อชาติ และเพื่อเตือนใจชาวไทยให้ระลึกว่า ชาติไทยนั้นดำรงเอกราชและรักษาความมั่นคงของชาติอยู่ได้ด้วยวีรชนนักรบไทย ผู้ซึ่งเสียสละชีพเพื่อชาติตลอดมา จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้ประกอบพิธีเปิดอนุสาวรีย์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2485 มีรูปทรงเป็นดาบปลายปืน 5 เล่ม รอบด้านปลายปืนมีรูปปั้นนักรบ 5 เหล่า คือทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ และพลเรือน ยืนล้อมรอบอยู่ บริเวณใต้รูปปั้นมีแผ่นทองแดงซึ่งเป็นที่จารึกรายชื่อของผู้เสียชีวิต และผู้สละชีพเพื่อชาติจากสงครามต่างๆ ตั้งแต่ 2483 จนถึง 2497 รวมทั้งสิ้น 801 นาย และมีคำขวัญประจำอนุสาวรีย์ว่า ใครจะจารึกชื่อในอนุสาวรีย์ก่อนกัน
หมดเวลาของรายการ Smart Soldier แล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็น วันนี้ฝ้ายและแซกลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ